ขอถวายความเคารพครูบาอาจารย์ ขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิก แล้วก็เจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนผู้ติดตามรับชมและรับฟังรายการธรรมะ ทางช่อง YouTube อิสานธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน เช่นเคยวันนี้เป็นวันพระเป็นวันธรรมสวนะเป็นวันแห่งการฟังเทศน์ปฏิบัติธรรม ตรงกับวันเสาร์ที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นแปดค่ำเดือนห้า วันนี้จะพูดถึงมงคลที่ สิบสอง คือการเลี้ยงดูบุตร ท่านกล่าวไว้น่าคิดว่าต้นไม้ถ้าลูกมันรดไม่ดี ก็มีแต่คนจะโค่นต้นทิ้ง ไม่มีใครคิดจะบำรุงรักษาไว้ ตรงกันข้ามถ้าลูกมันรสดีทั้งหวานทั้งมัน เจ้าของก็อยากที่จะใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินทนุถนอมให้คงต้นอยู่นานๆ ต้นไม้จะอายุยืนได้ และได้รับการบำรุงรักษาดีเพียงไร ก็ขึ้นอยู่กับลูกของมัน คนเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าลูกทำดี คนทั้งหลายก็ชื่นชมมาถึงพ่อแม่ว่าเลี้ยงลูกดี ความสุขกายสบายใจก็ติดตามมาเพราะลูก บุญกุศลความดีก็ไหลมาเทมาเพราะลูก แต่ถ้าลูกทำชั่วช้าเลวทราม คนทั้งหลายก็แช่งด่ามาถึงพ่อแม่ด้วยเหมือนกัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้ว่าสิริมงคลของคนที่เป็นพ่อแม่อยู่ที่ลูก และในทางตรงกันข้ามถ้าไม่ป้องกันแก้ไขให้ดีแล้ว อัปมงคลก็จะมาจากลูกเช่นเดียวกัน ทีนี้ถามว่าทำไมเราจึงต้องเลี้ยงดูบุตร วันหนึ่งเราก็ต้องแก่และต้องตาย สิ่งที่อยากได้กันทุกคนทุกท่านก็คือความปีติความปลื้มใจ เอาไว้หล่อเลี้ยงใจให้สดชื่น ความปลื้มปีติจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้เห็นผลแห่งความดี หรือผลงานดีๆที่เราทำไว้ ยิ่งผลงานดีมากเท่าไหร่ยิ่งชื่นใจมากเท่านั้น แล้วอายุของเราจะยืนยาวสุขภาพก็จะแข็งแรง สุดยอดผลงานของนักปฏิบัติธรรมก็คือการกำจัดกิเลสในตัวให้หมดไป สุดยอดผลงานของชาวโลกก็คือการมีลูกหลานเป็นคนดีไว้สืบสกุล ถ้าลูกหลานเป็นคนเลวมันช้ำใจยิ่งกว่าการถูกใครจับใส่ครกโขลกเสียอีก เลี้ยงสุนัขแล้วกัดสู้สุนัขคนอื่นไม่ได้ยังเจ็บใจ เลี้ยงลูกแล้วดีสู้ลูกคนอื่นไม่ได้จะช้ำใจสักแค่ไหน ท่านทั้งหลายลองคิดดู บุตรนั้นท่านแปลมาจากคำว่าปุตตะที่แปลว่าลูก ซึ่งมีความหมายอยู่สองประการคือผู้ทำสกุลให้บริสุทธิ์ และผู้ยังหทัยของพ่อแม่ให้เต็มอิ่ม ฟังดูแล้วเนี่ยผู้ที่เป็นลูกเป็นหลานน่ะ จะต้องเข้าใจว่าเราต้องมีหน้าที่ในการปฏิบัติต่อบุพการีอย่างไร จากความหมายตรงนี้ ทีนี้ท่านก็บอกอีกว่าบุตรนั้นมีอยู่สามประเภทคือหนึ่งอภิชาตบุตร หมายถึงบุตรที่ดีมีคุณธรรมสูงกว่าบิดามารดาเป็นบุตรชั้นสูงสร้างความเจริญแก่วงตระกูลได้ สองอนุชาตบุตร คือบุตรที่มีคุณธรรมเสมอบิดามารดาเป็นบุตรชั้นกลาง พอจะรักษาวงตระกูลไว้ได้ และประเภทที่สามท่านเรียกว่าอวชาตบุตร คือบุตรที่มีความเลวมีคุณธรรมต่ำกว่าพ่อแม่ เป็นบุตรชั้นต่ำ บุตรประเภทนี้จะนำความเสื่อมเสียมาสู่วงตระกูล เพราะฉะนั้น องค์ประกอบที่จะทำให้ได้ลูกที่ดีนั้นผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ ก็คือต้อง เป็นคนดีก่อน ต้องทำบุญมาดีจึงได้ลูกดี เหมือนต้นไม้พันธุ์ดีก็ย่อมมีลูกพันธุ์ดี เด็กที่เกิดในท้องพ่อแม่จะมีคุณธรรมในใจที่ติดตัวมา ในระดับใกล้เคียงกับพ่อกับแม่เนี่ย ในขณะที่เด็กมาเกิดดังนั้นพ่อแม่ที่ต้องการได้ลูกดีเนี่ย ก็ต้องขวนขวายสร้างความดีไว้มากๆยิ่งพ่อแม่สร้างบุญมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะได้ลูกดีก็มีมากเท่านั้น ต่อมาการเลี้ยงดูของเราจะต้องเลี้ยงดูด้วยความขมักเขม้นเอาใจใส่ อบรมอย่างดี ซึ่ง ถ้าจะแยกออกไปก็คือแยกเป็นการเลี้ยงดูลูก การเลี้ยงดูลูกนี่มีอยู่สองทางคือการเลี้ยงดูลูกทางโลกและการเลี้ยงดูลูกในทางธรรม ซึ่งผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยควรจะเลี้ยงดูลูกให้พร้อมบริบูรณ์ทั้งสองทางการเลี้ยงดูทางโลกก็คือกันให้ลูกเนี่ยออกจากความชั่วทุกประการ ให้มีศีลห้าให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ แล้วก็ปลูกฝังลูกในทางที่ดี คือให้ลูกประพฤติดีมีศีลธรรม พ่อแม่ต้องพยายามเล็งเข้าหาใจของลูก เพราะใจเป็นตัวควบคุมการกระทำของคน ที่ว่าเลี้ยงลูกให้ดีคือทำใจของลูกให้ดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งของนั้นมีอยู่สองประเภทคือของกินกับของใช้สำหรับของกินนั้นทุกคนต้องกินเหมือนกันหมด เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตคงชีวิตอยู่ได้ ส่วนของใช้นั้นต่างคนต่างก็มีตามความจำเป็น เช่นชาวนาก็ต้องมีจอบมีไถ เสมียนก็ต้องมีปากกา สมบัติทางใจมีอยู่สองประการเหมือนกันคือธรรมะแล้วก็วิชาความรู้ธรรมะถือเป็นอาหารใจ วิชาความรู้เป็นเครื่องมือของใจ ตามธรรมดาร่างกายคนถ้าขาดอาหารแล้วก็จะเสียกำลัง คน ต้องมีธรรมะให้พอเพียง จึงจะช่วยเลี้ยงร่างกายแล้วก็จิตใจควบคู่กันไปด้วย พ่อแม่ต้องปลูกใจลูกให้มีทั้งสองอย่าง คือให้มีทั้งคุณธรรมมีวิชาความรู้ควบคู่กันไปด้วย นี่เป็นสิ่งจำเป็นอย่างมาก ต่อมาก็ให้ลูกได้รับการศึกษาที่ดี ภารกิจข้อนี้ความมันก็ชัดอยู่แล้วคือพ่อแม่ต้องให้ลูกได้เล่าเรียนศึกษา เพื่อให้เขาได้มีความรู้สามารถช่วยตัวเองต่อไปได้ ต่อมาก็จัดแจงให้ลูกแต่งงานกับคนที่ดี ความหมายในทางปฏิบัตินั้นก็คือพ่อแม่ต้องเป็นธุระในการแต่งงานของลูกให้คำแนะนำและก็ช่วยเหลือให้คำปรึกษา และพ่อแม่ต้องพยายามให้ลูกได้คู่ครองที่ดี ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ ต่อมา ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องมอบทรัพย์มรดกให้เมื่อถึงกาลอันสมควร พอถึงเวลาควรที่จะให้ ก็ต้องให้ถ้ายังไม่ถึงเวลาอันควรให้ก็อย่าเพิ่งให้ เช่น ลูกยังเยาว์ยังไม่รู้ค่าของทรัพย์สินเงินทอง ก็ควรรอให้เขาเติบโตเสียก่อนจึงให้ ถ้าลูกยังประพฤติชั่วอยู่เช่นหมกมุ่นอยู่ในอบายมุข ก็รอให้เขากลับตัวกลับใจเสียก่อนแล้วจึงให้อย่างนี้เป็นต้นก็ให้เราพิจารณาเอาดู เพราะฉะนั้นการเลี้ยงลูกที่ดี ที่สุดเลยก็คือต้องเลี้ยงดูลูกให้ชักจูงเข้าไปสู่ทางธรรม นั่นก็คือรู้จักพาลูกเข้าวัดเข้าวาเพื่อศึกษาหาความรู้ในทางพุทธศาสนาบ้าง ชักนำลูกให้สวดมนต์ก่อนนอน เป็นประจำ ชักนำให้ลูกทำบุญเช่นตักบาตรรักษาศีลบ้างบางครั้งบางโอกาสที่มีเวลา ชักนำให้ลูกทำสมาธิภาวนาร่วมกันเป็นประจำ ถ้ามีโอกาส และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าลูกเป็นบุตรชายก็ให้บวชเป็นสามเณรหรือบวชเป็นพระภิกษุ แล้วเข้าปฏิบัติธรรมรวมทั้งศึกษาพระปริยัติธรรมด้วย เนี่ยจะเป็นคุณอย่างมาก ข้อที่เป็นข้อสังเกตข้อเตือนใจสำหรับผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ นั่นก็คือเวลารักลูกเนี่ยอย่าโอลูกอย่าตามใจลูกเกินไป เพราะจะทำให้เด็กเสียนิสัย เหตุที่พ่อแม่ตามใจลูกเกินไปมักเป็นเพราะรักลูกมากเกินไป รักมากจนไม่กล้าลงโทษสั่งสอน ไม่มีเวลาอบรมรู้สึกเป็นความผิดของตัวเอง ที่ไม่มีเวลาให้ลูก จึงปลอบประโลมตนเองด้วยการตามใจลูก ซึ่งถือว่าเป็นวิธีแก้ไขที่ผิด อย่าเคร่งระเบียบจนเกินไปรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาวบ้าง แล้วก็ให้ความอบอุ่นแก่ลูกให้พอเพียง ไม่ว่างานเราจะยุ่งมากแค่ไหนก็ต้องหาเวลาให้ลูก เมื่อเห็นลูกทำผิดควรที่จะบอกกล่าวสั่งสอนเพื่อที่จะได้แก้ไขให้ทันท่วงที ตรงนี้ก็เป็นข้อเตือนใจอย่างหนึ่ง ฉะนั้น ถ้าเราเลี้ยงลูกดีแล้วเนี่ยอานิสงส์ที่เราจะได้รับก็คือพ่อแม่จะได้ความปีติภาคภูมิใจเป็นเครื่องตอบแทน ครอบครัวจะสงบร่มเย็นเป็นสุข ประเทศชาติก็จะมีแต่คนดีไว้ใช้ แล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีของสังคมสืบไปตลอดกาลและนาน ท่านกล่าวว่าบัณฑิตทั้งหลาย ย่อมปรารถนาอภิชาตบุตร อนุชาตบุตร ไม่ปรารถนาอวชาตบุตรผู้ตัดสกุล บุตรเหล่านี้แลมีพร้อมอยู่ในโลก บุตรเหล่าใดเป็นอุบาสกมีศรัทธาถึงพร้อมด้วยศีล รู้ถ้อยคำ ปราศจากความตระหนี่ บุตรเหล่านั้นย่อมไพโรจน์ในบริษัททั้งหลาย เหมือนพระจันทร์พ้นจากก้อนเมฆ ไพโรจน์อยู่ฉะนั้น นี่ก็เป็น เนื้อหาสาระใจความของมงคลสูตรใน มงคลที่สิบสองก็คือการเลี้ยงดูบุตร คิดว่าท่านทั้งหลายฟังแล้วน่าจะเกิดความเข้าใจไม่มากก็น้อย เอาละการกล่าวสาระธรรมในวันพระวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลา ขอโมทนาบุญกับท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ธรรมะ สวัสดี